ท่านสาธุชนทั้งหลายดิถีอาสารหบูชาได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่งแล้วควรที่สาธุชนจักได้น้อมรำลึกถึงเหตุการณที่สมเด็ะสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาโปรดปัญจวคีณอิสิปตนมรุกทายวัน อันเป็นการเริ่มประกาศพระศาสนากระทั่งมังเกิดมีพระอรดียสง์ครบถวนพร้อมเป็นพระรัตนตรยัยซึ่งเป็นสรณะ,ะนำทางทีวิตของพุทธบริษัทให้มุ่งหน้าดำเนินไปสู่หนทางตับเพลิงกิเลสกองทุกข์ได้อย่างทิ้นเชิงพระธรมเทศนาที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ,จา้าทรงแสดงไว้นั้น คือธรรมจักกับปวัตนสูตรทรงชี้บอกวิถีทางดับทุกข์ด้วยมัคมีองค์แปดที่เรียกอีกอย่างว่าทุกขเนียโรทคขามินีปฏิปทาคือการลงมือปฏิบัติเพื่อให้พ้นจากทุกข์ทั้งนี้ท่ามกลางภาวาการปัจจุบันอันเต็มไปด้วยพยันตรายอนาาันน่าหวาดหวั่น ที่คนทั้งหลายคิดว่าคงไม่อาจเกิดมีขึ้นแล้วก็กลับบังเกิดมีขึ้นอีกทั่วไปในโลกเช่นภัยสงครามทุบพิขภัยและภัยอาชญากรรมร้ายแรงต่างๆเป็นต้นก็ให้เกิดผลกระทบต่อสวัสดิภาพของผู้คนในวงกว้างท่านทั้งหลาย พึงหันมาพิจารณาทบทวนอริยมรคโดยใช้หนทางแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุสำคัญประการหนึ่งได้แก่สัมมาสังกัปปะซึ่งหมายถึงความคิดที่ถูกต้องกล่าวคือความคิดที่จะลดละความอยากได้อยากมีจนเกินประมาณความคิดที่จะไม่พยาบาทจองเวรกัน และความคิดที่จะไม่เบียดเบียนกันขอจงช่วยกันระดมความคิดเห็นในทางสันติฉลาดในการปรึกษาหารือกันด้วยสัมมาวาจาเพื่อแก้ไขปัญหาของสังคมทุกระดับให้คลี่คลายไปได้ด้วยความอดทนอดกลั้นรู้จักวางท,ทิิมานะให้อภัย และมุ่งแผ่เมตตาต่อกันด้วยใจจริงวันสารนบูชานอกจากจะเตือนใจให้ระดึกถึงพระคุณพระตนาตรอันเป็นสรณะสูงสุดของพุทธบริษัทแล้วยังอาจเตือนใจให้ทุกท่านตระหนักแน่วแน่ในปณิธานแห่งสัมมาสังกัปปะได้อีกด้วยเพราะฉะนั้น หากท่านประสงค์ให้สังคมไทยร่มเย็นเป็นสุขก็ขอจงมั่นเพียรศึกษาอบรมและปฏิบัติธรรมะโดยเริ่มที่ตนเองจากการมีสัมมาสังกัปปะอยู่ทุกขณะจิตเป็นการเกื้อกูลให้ตนเองและสรรพชีวิตผู้ร่วมเกิดแก่เจ็บตาย ต่างสามารถปลอดพ้นจากพยันตรายทั้งที่เป็นทุกข์ประจําและทั้งที่เป็นทุกข์จรทั้งหลายได้สมความมุ่งม,มาดปรารถนาทุกประการเทินขอเจริญพร